น้ำ
พี่หนูเคยไปถ่ายรายการแล้วพี่ตังโมก็คือรักมากจริงๆเหมือนเป็นลูกเลยอ่ะพี่เทน
อืม
ไปดูความรักในอีกมุมมองหนึ่งมั่งนะคุณผู้ชมนะฮะไป
ค่ะ
เปลี่ยนโทนหน่อย
ที่ต้อง move on กันหน่อย
เปลี่ยนโทนหน่อย move on หน่อย
ค่ะ
move on
ณเดชน์ญาญ่าฮะคู่นี้ก็ยังหวานอยู่นะวาเลนไทน์ปีก่อนคุณผู้ชมฮะประกาศสักดาความรักขึ้นป้ายบิลบอร์ดกลางเมืองไปเลยนะคุณผู้ชมตัด
ค่ะ
ค่ะ
มาปีนี้ฮะปูผ้าปิกนิกกินพิซซ่ากันในสวนสาธารณะคือแต่ความหวานเต็มร้อยนะ
น่ารัก อ่า นี
ค่ะ
่
ก็พิซซ่ารูปหัวใจแล้วแบ่งกันทานด้วยนะ
โอ้ ครับ
คือณเดชน์บอกเลยอย่างนี้เลยนะบอกว่าอะไรก็ไม่สำคัญเท่าความรู้สึกแค่ได้อยู่กับญาญ่าก็มีความสุขที่สุดแล้ววันนั้นไปปิกนิกที่สวนเบญจสิริอยู่จนสวนปิดเลยโอ้
โอ้โห
ส่วนของขวัญหลายๆคนถามอีกแล้วค่ะคุณณเดชน์ก็บอกว่ามีให้นะแต่ไม่บอกว่าคืออะไรของขวัญให้แฟนไม่จำเป็นต้องแพงนะคะให้เป็นของที่ทำด้วยตัวเองหรือใช้ในชีวิตประจำวันรู้สึกว่าตอบโจทย์ได้ดีกว่าค่ะ
โห
หลังจากนี้คุณผู้ชมเน้นย้ำนะฮะแล้วกดบันทึกเอาไว้เลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปแชร์คลิปเลยนะฮะ
อืม ค่ะ
เรื่องแต่งงานณเดชน์บอกว่า
หืม
คุยกันแล้ว
อ้าว
นะติดแค่ความพร้อมเรื่องเวลาอยากให้เวลากับเขามากที่สุดมีเวลาไปฮันนีมูนอยู่ด้วยกันยาวๆปีถึง2 ปีโอ้โหฮันนีมูนปีถึง2
โอ้โห
ปี
ฮะ
หยุดงานเลยอ่ะ
เพราะแต่คิวงานยังเคลียร์ไม่ได้ไง
ฮะ
มันคิดไม่ได้หรอกพี่เจน
เฮ้ยฮันนีมูนกันปี2
เดี๋ยว
ปี
เดี๋ยวคิวงานแต่งงานยังไม่ได้เลยหนูจะไปฮันนีมูนปี2 ปีละครโอ้โหถอยยาวเลยนะ
ต้องเคลียร์กันนะ
ต้องลาล่วงหน้าพี่พอแต่งงานปุ๊บก็คือลาล่วงหน้าปี2 ปีเลยอ่ะ
แล้วเราได้หลานกลับมาเลยไหม
ใช่
ใช่ไอ้ว่าเผลอๆอุ้มมาวิ่งแล้วอ่ะ
เออสองถ้าฮันนีมูน2 ปีเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
ฟังณเดชน์แล้วก็ดูแววตานะช่วงนี้มีแมสจับดูตาไว้ก่อนคุณผู้ชม
จ้ะจ้ะจ้ะ
ถ้าไม่มีงานนะครับไม่มีงานไม่ต้องแบบทำงานตามตาราง ถ้าละครก็จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะแล้วก็ duration มันจะอยู่ที่7 เดือนถึง1 ปีการถ่ายทำละครทีนี้ถ้าเราจะแต่งงานจริงๆนะครับ ผมเป็นคนที่ผมอยากที่จะให้เวลา กับ moment ตรงนั้นมากที่สุดผมจะไม่เอาเวลา มาทำงาน มากขนาดนั้นผมอยากที่จะให้กับเขาเลย เต็มๆเลยอะไรเงี้ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่1 ปี2 ปีเลยที่เราอาจจะแบบ เรียนรู้กันใช้ชีวิตไปเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ยครับหลังจากฮันนีมูนอะไรแต่งงานอะไรเงี้ยนะผมว่ามันเราทำงานมา เกือบจะ20 ปี10 15 ปี16 ปีแล้ว การที่จะ ถอยตัวเองกลับไปแล้วไปอยู่ในชีวิตช่วงเวลานั้นมันถอยกลับไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องให้เวลากับให้คุณค่ากับตรงนี้ให้มากที่สุดคือเราก็มีการแชร์ลิงก์ความคิดเห็นกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกอย่างมันก็อยู่กับที่ปัจจุบัน มันอยู่ที่ปัจจุบันเลยว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่เรามีงานอะไรมากขนาดไหนความหละหลวมความแบบความ flexible ของเรามันมีได้ขนาดไหนอะไรเงี้ยเราก็รู้กันอยู่